เอยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War กับ BLUECHANEL นะครับของฮีโร่รอบนี้นะครับผมเปิดแล้วนะครับ เปิดตั้งแต่ตอน 11 โมงเนาะ ก็สามารถไปลงกันได้นะครับ จนถึงวันอาทิตย์นะเวลา 5 ทุ่มนะครับ อย่าลืมลงนะเพื่อนๆนะ อย่างน้อยๆนะครับ เก็บไว้อัพ skill หรือเก็บไว้ดองไว้เผื่อว่า ใช้งานในอนาคตเนี่ยครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูทีมลงชั้น 10 กันนะครับ ทีมลงชั้น 10 นะ ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับ สามารถใช้ แวมไฟนะใส่ EX นะครับหัวน้ำฟานเคาเกิลแล้วก็อินุมือได้นะครับผมแต่อาจจะต้องกดมือแล้วก็อาจจะต้องค่อยๆเล่นเนาะอันนี้เดี๋ยวผมมาคีม auto มาให้ดูแล้วกันนะครับ3ตัวบนเป็น monster fusion นะครับส่วน 2 ตัวล่างเนาะเป็น monster 3ดาวเอาไปขั้น2นะครับผมอ่ะตัวแรกนะครับเลือกเป็นอีฟิตมืดมานะครับอาจจะทำ stat แค่ speed HP แม่นยำก็พอนะแม่นสัก 60 อะไรประมาณนี้นะครับของผมเนี่ยเอาไว้ทำอย่างอื่นด้วยนะผมก็เลยใส่ rune ประมาณนี้ไว้นะครับหลักๆหน้าที่ก็คือสามารถลบ debuff นะครับเพราะในดันเนี่ยมีดันมีตัวที่แจกก่อแตกแจก debuff ต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็สามารถลบได้แล้วก็สามารถนะครับ ทำให้เพื่อนเนี่ยนะยืนอยู่ไหวนะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็น ชานะหรือว่า Paladin แสงนะครับ rune ก็อาจจะ ไม่ต้อง เร็วถ้าผมก็ได้นะอาจจะประมาณสัก speed สัก100นิดๆนะเลือดเน้น def นะครับ def ขอสัก700นะแล้วก็เลือดขอสัก20,000ได้จะดี แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ rune เป็นอะไรเป็น EX กับอะไรก็ได้นะ เห็นไหมบางเม็ดผมก็ยังไม่ได้เสริมเลยนะครับ ผมก็ใช้มา <laughs> ยาวๆนะยันลงหอเฮลเลยนะตัวนี้นะก็ ประมาณนี้เนาะส่วนต่อไปนะครับเป็นไลลี่นะครับไลลี่เนี่ยจะเร็วจะช้าก็ได้เนาะขอแค่อันนี้ def ผมน้อยไปนิดนึงนะ อันนี้เป็นตัวที่ผมใช้ในซิกวอลกิวอลนะครับก็ประมาณนี้นะเป็น rune EX กับอะไรก็ได้นะครับผม เอาไว้คอยล้างนะช่วยล้างช่วยฮิวนะครับ แล้วก็แจกว่าปีกเนาะอันนี้เป็น ในส่วนของกิมมืดนะครับกิมมืดเป็น EX กับแม่นยำได้นะเพื่อนๆนะเพราะว่าตัวละครเนี่ย <laughs> นี่ดู rune ไม่ค่อยได้ใช้นะตัวละครเนี่ยก็คือวางพิษนะครับถ้าเกิดว่าฝั่งศัตรูติดพิษ skill 3เนาะวางเสร็จได้ turn ต่อก็มีโอกาสนะครับสุ่ม stun ตัวที่ติด buff พิษอยู่นะครับผมอีกตัวหนึ่งนะตัวนี้ผมทำมาเร็วหน่อยผมเอาไว้เล่นซิกวอลกิวอลด้วยนะครับนั่นก็คือน้องจีน่าหรือว่าแม่มดมืดขั้น2เนาะหรือใครที่มีตัวอื่นล่มไฟหรืออะไรเนี่ยที่แจกพิษก็ใช้แทนได้นะครับเน้น speed HP แม่นยำเนาะใครที่ไม่ได้ไปเล่นซีกนะครับก็ใส่เป็น stun แม่นยำได้เนาะ ก็คือ stun กับสมาธินะครับก็ rune คล้ายๆกับไอตัวกิมเนาะแต่เป็น stun หรือจะใส่ X ก็ได้นะครับแล้วทำเลือดให้มันเยอะกว่านี้นิดนึงเนาะ นะครับอาจจะลด speed มานะครับแม่นยำประมาณนี้กำลังดีเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม กันก็ถือว่า รอบนี้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมก็แจกพิษแล้วก็ provoke ไปนะครับหรือใครที่มีกิมไฟบอกว่าพี่โอ้โหดันแบบเนี้ยนะไอทีผมมันไหวนะผมใส่กิมไฟตวงแล้วกันนะครับก็ได้นะครับเพื่อนๆนะอาจจะใส่กิมไฟแทนอีฟิตมืดก็ได้นะครับผมเราเอาพาราดินแสงเป็น lead ก็ได้นะครับ ก็เรียกว่าเวลาที่ติดพิษก็จะตายเร็วขึ้นอีกหน่อยนะฮะ แต่พาราดินแสงเนี่ยบอกเลยว่าลง ดันพวกนี้ดีมากๆนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าคอยช่วยทำหน้าที่ provoke นะครับ stun จาก skill หนึ่งเนาะก็ถือว่าค่อนข้างแจ่มเลยนะครับทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยใช้ skill หนึ่งได้ใส่ได้แค่เรานะครับF1 ก็ไม่มีอะไรครับเดี๋ยวก็ติดพิษตายแล้วครับเพื่อนๆนี่นะใส่เข้าไปนะ หรือใครที่ rune อาจจะยังไม่แน่นนะเสายังไม่เต็มนะครับก็อาจจะกดมือก็ได้นะครับผม นี่เห็นไหมเพราะว่าเราได้ debuff มานะเดี๋ยวอีฟิตมือเข้า turn นะครับอีฟิตมือก็ทำการลบให้เรานะครับเพื่อนๆอันนี้ไม่ต้อง ตกใจนะอีฟิตมือช่วยได้เยอะเลยนะครับ แต่ว่าอีฟิตมืดไม่สามารถล้าง stun ได้นะครับเพื่อนๆ stun แช่แข็งล้างไม่ได้นะล้างได้แค่ debuff แดงทั่วไปนะครับ แล้วก็ skill 2นะเป็นท่ากระโดดเนี่ยนะครับถ้าแม่น ขึ้นคิดค่าแม่นยำด้วยนะถ้าเกิดว่ากระโดดติดนะครับฝั่งตรงข้ามก็ stun กระโดดติด <laughs> กระโดดออกไปฝั่งตรงข้ามก็สามารถ stun ได้นะครับผม ทุกคนผมจะตายแล้วผมโดนเกาะแตกนะครับเพื่อนๆผมโดนเกาะแตกแต่ว่าน้องพาลาดินนะครับรู้งานครับผม ทำหน้าที่นะครับที่คอยช่วยนะแจ่มเลย อันนี้ก็ประมาณนี้ลูกเต๋านะครับใครที่อยากเล่นไหมอยากให้ปั้นไหมอยากให้ปั้นเล่นไหมลูกเต๋านะครับหน้าที่ของมันก็คือคอยป่วนนะครับ stun คอยเต่าเนาะถ้าได้เลขเหมือนกันก็ได้ออก turn ต่อนะอะไรประมาณนี้นะครับเป็นเหมือนกันทุกท่าเลยทุกคนแต่ว่าบางตัวเนี่ยก็ skill ก็แตกต่างกันออกไปนะครับ นะครับมาถึงด่าน3แล้วด่าน3เป็นด่าน mini boss ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ถ้าเราไม่เจ็บหนักนะครับ ถ้าให้ดีก็ให้พาลาดินแสงคอย provoke ไว้ให้นะครับผม นี่เห็นไหมเข้า turn นะครับอีฟิตมืดทำการนะครับลบ buff ให้ buff แดงนะครับ เห็นไหมขนาดผมแม่นเยอะๆนะลงในโถงเนี่ยบางทียังซีซีไม่ค่อยติดเลยนะยัง skill provoke ยังอะไรไม่ค่อยติดเลยนะครับเพื่อนๆ โอ้อันนี้ก็เจ็บนะครับค่อนข้างเจ็บเลยแหละ เพราะมอนในหอในดันนะครับมันค่อนข้างถึกเนาะแล้วก็ เลือดเยอะนะครับผมตีแรงด้วยนะเวลาเราติดเกาะแตกนะครับเรียกว่า เผลอเนี่ยบินเอาได้เลยทีเดียวนะ ใครที่บ้าน rune แน่นๆนะครับ ก็อาจจะใช้เป็น แวมไฟนะครับ อินุมืด แล้วก็ลาพิษไฟก็ได้นะ เหมือนตัวที่ เราเอาไว้ใช้งานในส่วนของการฟาร์มนะครับ ฟาร์ม rune เนาะ ถ้าแสงนี้ก็ยิงแรงนะเพื่อนๆ อย่าให้มันได้ยิงนะ <laughs> ไหลทัดมืดมันก็มีในส่วนของ ทอยเต่านะ เพื่อลดเลือดเราด้วยนะครับ อันนี้มันโดน provoke อยู่มันทำอะไรไม่ได้ทุกคน มันได้แค่นี้แหละนะครับ โอ้โหเบาเบาเบาได้เพื่อน <laughs> คือไอ้ถ้าแสงถ้าเกิดว่าเราไม่ติด stun นะครับ skill เราไม่ stun เนาะมันก็จะได้ turn ต่อนั่นเองนะครับ เมื่อกี้มันไม่ติดนะ มันก็เลยตีเราเข้ามาอีกรอบนะครับ เห็นไหมว่าทัดมืดมันค่อนข้างปวดเหมือนกันนะ เดี๋ยวผม ปั้นนะมาให้ดูนะครับ ปั้นไว้แล้วแหละ เดี๋ยว up skill เดี๋ยวใส่ rune ก่อนนะ เดี๋ยวมาโชว์ให้ดูนะว่ามันน่าเล่นขนาดไหนนะครับ
Tried to let you go, blocked your number. It's hard to tell you no. I know you've got bad intentions.
ดันนี้ก็ไม่มีอะไรนะดันนี้ไม่มีอะไร เพราะเราเล่นทีมพิษเล่นทีมถึกนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็ slow ลดเกรดเราไปก็ไม่เป็นไรเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเล่นตัว damage ก็อาจจะแตกได้นะ เพราะว่าเขาลดเกรดเราแล้วก็ไอตัว ทัดมืดนะครับ เวลาเราได้ turn นะ ฝั่งตรงข้ามเกรดมันก็เด้งนะครับผม มันก็ skill 2ใส่เราได้เหมือนกันนะ พอเราเล่นทีมถึกแจก debuff นะครับ แจกพิษเนี่ย โอ้โห บอกเลยว่า หวานเจี๊ยบสิครับ เนี่ยลดไปเพื่อน ลดไป อาจจะตีช้าหน่อยนะ แต่จบชัวร์นะครับ skill 2ของธาตุแสงนี่ผมว่ามันเอาเรื่องมากนะคน แม่ง stun โคตรดีเลย ใครเคยโดนใน RTA Arena มั้งครับในกิวในซีกเนี่ย โอ้แบบป่วนจัดเลยนะครับผม
You're the seduction, fine line. I'm the dysfunction, just trying to fill a void.
เรียบร้อยครับผมต่อไปถึงด่านบอสแล้วนะครับเพื่อนๆ นี่ AI เรา รู้งานดีทุกคน <laughs> AI เราเรียกว่ารู้งานนะครับ
Feels so good to have
โอ้แต่ก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โดนเข้าไปนี่ก็จบเหมือนกันนะเนี่ย นี่ขนาดโปรโวกไว้นะครับเพื่อนๆ ผมรอ skill แม่มดก่อนนะ โอ้โหแม่มด skill 3ยังไม่มานะครับ ผมขออนุญาตนะครับผมขออนุญาตพอสนะเพื่อทำเอาภาพไปทำปกคลิปแป๊บหนึ่งนะทุกคนนะ ครับ เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆ easy ไหมดันรอบนี้แล้วก็หวังว่านะครับคลิปนี้จะมีประโยชน์นะกับเพื่อนๆทุกคนนะครับก็ขอให้เก็บได้ครบนะ5ตัวนะครับหรือว่า5ตัวตัวละกี่ชิ้นนะ250ชิ้นส่วนนะครับผมก็ขอให้เก็บได้ครบกันทุกคนนะครับ ก็ใครอาจจะปั้นธาตุอะไรนะอยากให้รีวิวธาตุไหนนะเดี๋ยวคอมเมนต์แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมทยอยทำคลิปให้เนาะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม